สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ฟองสนานจามอนจันทร์นะครับซึ่งเขียนอยู่ในไทยโพสต์ ฉบับวันที่ 16 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2567 ให้ชื่อว่าผลของพฤหัสบดีจรย้ายจากราศีเมษเข้าเดินในพฤษภต่อท่านที่ลัคนาสถิตเมถุนกับกรกฎ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณฟองสนานบอกว่า พฤหัสบดี จะเป็นหัวหน้าของดาวดีหรือสุภเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุด ในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขายกย่องว่ามีคุณูปการมากนะครับคอยบันดาลให้มนุษย์มีแต่ความสุขสถาพร ให้มีความเห็นใจและเข้าใจกันในมวลหมู่มนุษยชาติเปรียบก็คล้ายกับเทวดาที่คอยคุ้มครองของทุกดวงชะตา จึง ตามที่ได้ทำนายเค้าโครงชีวิตตลอดปี 2567 ของคนทุกลัคนาราศีไปก่อนหน้านี้ ในโอกาสที่พระฤหัสบดีจรจะย้ายจากราศีเมษเข้าไปเดินในราศีพฤษภระหว่างวันที่ 30 เมษายน 2567 แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ยาวนานไปอีก1ปีจนถึงวันที่ 13 เดือนพฤษภาคม 2568 เนี่ย คุณฟองสนานบอกว่าขอสกัดแล้วก็สรุปผลที่จะมีกับคนทุกลัคนาราศีแบบกว้างๆเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยยังมีรายละเอียดแตกต่างกันอีกในแต่ละดวงชะตา คนที่ลัคนาสถิตราศีเมถุน ส่วนใหญ่ จะได้ผลด้านลบส่วนหัวหน้าเทวดาประจำตัวก็คล้ายกับติดคุกคุ้มครองลัคนาไม่ได้รอเกณฑ์ร้ายจากดาวอื่นโผล่ออกมา การที่พฤหัสบดีจรเข้าเดินในราศีพฤษภพบวินาศของดวงชะตาเนี่ยคาดผลว่า 3.1 ให้ระวังอาการไม่สู้ดีจะเสียเงินทองเป็นค่าใช้จ่ายหรือไม่ก็ลูกน้องคนใช้บริวารทั้งหลายกระจายไปคนละทิศคนละทางตามโฉลกทรัพย์วิบัติฆ่าคนพลัดกระจัดกระจาย ข้อ 3.2 หรืออาจจะมีเรื่องอึดอัดหรือถูกจำกัดเสรีภาพหรือไม่ก็ผิดหวังอกหักรักคุดหรือถูกทรยศหักหลังเอาดื้อๆหรือบ้างก็ถูกดำเนินคดีไม่ก็ตั้งกรรมการสอบสวนความผิดก็มีอย่างเช่นถูกตั้งกรรมการสอบเรื่องคุกคามทางเพศในที่ทำงาน ส่งผลให้ชีวิตครอบครัวเนี่ยปั่นป่วนแล้วก็สั่นไหวไปด้วย ข้อต่อมาข้อ 3.3 หรืออาจจะเกิดการเปลี่ยนไม่พึงประสงค์เรื่องงานเช่นถูกย้ายไปอยู่แดนไกลหรือไม่ก็ในที่ลึกลับหรือถูกย้ายเข้ากลุ่ม ข้อ 3.4 หรือเกิดเรื่องไม่คาดฝันหรือเสียหายเกี่ยวกับคู่ครองเช่นพลัดพรากกัน หรือมีคู่ซ้อนแบบลึกลับปกปิดกลายเป็นเบอร์1หรือ2แบบไม่คาดฝัน ข้อ 3.5 หรือมีปัญหาเกี่ยวกับหุ้นส่วนรวมทุนที่อาจจะเกิดการหักหลังไม่คาดฝันหรือลงทุนเช่นหุ้นแล้วผิดหวังอย่างนี้เป็นต้น ข้อ 3.6 อย่างไรก็ตามเนี่ยพระฤหัสบดีนี้ถึงอย่างไรก็คือหัวหน้าดาวดีแม้จะอยู่ในมุมร้ายเช่นภพวินาศที่ราศีพฤษภแต่ก็อาจจะให้คุณได้ดังตำราบอกว่าระยะ1ปีที่พฤหัสบดีเดินอยู่ในมุมอับวิบาทนาฏของดวงชะตานี้ ขอให้ทำตัวเองงานลึกลับปกปิดอย่าให้ใครจับทางถูกแล้วจะมีชัยชนะศัตรูหรืออุปสรรคได้ มีอยู่ท่านหนึ่ง ไปค้นห้องหนังสือเก่าๆของครอบครัวแล้วก็ไปเจอตำราโหรที่คุณปู่เนี่ยเก็บเอาไว้แบบไม่คาดคิด ก็เลยนำมาศึกษาแบบเงียบๆอย่างนี้ก็มี หรือไม่ก็หาคู่ครองหรือหุ้นส่วนแดนไกลแต่ต้องระวังอาการได้คู่ซ้อนหรือคู่ลับเอาไว้บ้างก็ดี ข้อต่อมาข้อ 3.7 เกณฑ์ละเว้น จะมีท่านที่ลัคนาสถิตราศีเมถุนบางกลุ่ม ที่มีบางระยะใน1ปีนี้ พระฤหัสบดีจะเป็นกาลกินีจร ผลที่ออกมาจะพลิกเป็นบวกหรือเอาชนะปัญหาอุปสรรคได้ศัตรูหมู่อมิตรทำอะไรไม่ได้และโชคทางการเงินจะผ่านมือให้และได้ลาภเหมือนมาดที่มุ่งไว้ บางส่วนของพวกท่านหากพระฤหัสบดีเป็นสีจรถือว่าได้เกณฑ์บวก คือถ้าหากเสียอะไรไปแล้วเนี่ยก็จะได้กลับคืนมาตามโฉลกสีตกวินาศในลุลาภอันใดที่เสียแต่ก่อนคืนมา เช่นบางท่านเพื่อนตีเช็คมาใช้หนี้หลายเท่าจากที่ยืมไปอย่างยาวนานอย่างนี้ก็มี การจะดูดาวกาลกินีหรือสีจรนี้โหรประจำตัวพวกท่านสามารถให้บริการได้ กล่าวโดยสรุปเนี่ยนะครับคุณฟองสนานบอกว่าในขณะที่ลีลาชีวิตของพวกท่านส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในระหว่างมีศัตรูลับๆหรือถูกขัดขวางหรือไม่ก็ยังไม่ลงรอยกับนายหรือผู้มีอำนาจหรือไม่ก็เกิดเรื่องให้เสื่อมเสียชื่อเสียง รวมทั้งได้ลาภเพียงแต่ได้แล้วรักษาเอาไว้ไม่ได้ สำคัญคือไม่ว่าจะมีโชคเรื่องงานขนาดไหนก็ตามแต่ก็ไม่วายที่จะมีศัตรูอุปสรรคถึงขนาดอาจจะเปลี่ยนงานหรือหน่วยงานโดยใช้อารมณ์1ปีจากนี้ไปเนี่ยพวกท่านส่วนใหญ่ ซ้ำเกณฑ์ไม่พึงประสงค์ด้วยหัวหน้าเทวดาประจำตัวออกแนวลบต่อลัคนาแถมคุ้มครองลัคนาไม่ได้พาให้อึดอัดสุดๆเรื่องร้ายจะรอเกิดและซ้ำเติมจึงต้องใช้ชีวิตแบบระมัดระวังและใช้ฝีมือความเป็นเมถุนที่ฉลาดในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ตีฝ่าแนวลบใน1ปีจากนี้ไปให้ได้ ประการต่อมาประการที่ 4 ลัคนาสถิตราศีกรกฎ ส่วนใหญ่จะได้ผลบวก 12 ปีมีแค่1ครั้งด้วยเกณฑ์โดดเด่นทางโหรชื่อว่าสิงหเกณฑ์พาให้รอดและฟุ่งเฟืองด้วยงานหรืออาชีพพิเศษ จึง1ปีจากนี้ไปพวกท่านส่วนใหญ่จะได้ผลเชิงบวกจากพระฤหัสบดีจรอย่างโดดเด่น คือ 4.1 โดดดังเฟื่องได้ลาภตามระดับวาสนาตามโฉลกจะฟุ่งเฟืองคนลือเรื่องลาภเหลือหลายแบบล็อกถล่มน่าแปลกใจ ข้อ 4.2 ลดความรุนแรงของอิทธิพลดาวร้ายให้น้อยลงและคุ้มภัยร้ายให้รอดได้ด้วยเกณฑ์ทางโหรชื่อว่าสิงหเกณฑ์ เฉกเช่นพระราชนิพนธ์ล้นเกล้ารัชกาลที่1พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกมหาบาลที่พิเภกได้ขึ้นครองกรุงลงกาแทนทศกัณฐ์แล้วมหาบาลยกทัพมาตีเมืองเพราะแค้นแทนทศกัณฐ์ส่วนพิเภกที่ไม่ใช่นักรบเป็นเพียงโหรไม่ใช่นักรบได้ตรวจดวงชะตาตัวเองพบว่าได้สิงหเกณฑ์ในระยะนั้นรู้ว่าจะรอดตายผลคือหนุมานเหาะดั้นเมฆมาช่วย ข้อ 4.3 ครับ สุขทางใจสังคมจะส่งผลดีให้มิตรอุปการะและช่วยเหลือ ข้อ 4.4 ผลบวกนี้สาดแสงไปถึงการเป็นนายหน้าหรือการติดต่อสื่อสารหรือการเดินทางหรือญาติมิตรคนรักหรือบรรดาลูกๆรวมทั้งคู่ครองหรือหุ้นส่วนของพวกท่านด้วย ถ้าหากท่านใดโชคดีในระยะ1ปีนี้พระฤหัสบดีเป็นสีจรและผลด้านบวกจะเพิ่มทบทวี แต่หากเป็นการกินีจร ระวังสิ่งที่ได้ทั้งหลาย จะเป็นทุกขภาพหรือลาภทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจเรื่องของระเบียบหรือกฎหมายหรือวงสังคมเพื่อนฝูงจะสร้างปัญหาให้ กล่าวโดยสรุปเนี่ยนะครับคุณฟองสนานบอกว่าในระหว่างนี้ที่พวกท่านยังสารวนอยู่กับอาการป่วยของคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนชีวิตหรือพ่อแม่หรือว่าลูกคนโตหรือแฟนเสียเงินเสียทองเนี่ยนะครับ แถมยังมีโอกาสได้ลาภชั่วๆเช่นขายที่ตาบอดได้ เช่นหลุดจากล้มละลายได้บางท่าน อาจจะได้มะเร็งนะครับอีกทั้งยังอยู่ในระหว่างทำอาชีพที่2หรือว่าอาชีพพิเศษจากที่เคยทำแสวงหาเพื่อนและสังคมใหม่ ผลของสิงหเกณฑ์นี้แหละครับจะพาพวกท่านเนี่ยรอดแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆได้มีโชคจากอาชีพหรือรายได้พิเศษหรือสังคมเพื่อนฝูงอย่างไม่คาดคิดเกินคาดฝันนะครับ